อยุธยายังหนักใจกับน้ำท่วม การเจ้าพระยาสูงต่อเนื่องทำให้ชีวิตชาวบ้านต้องเผชิญกับความลำบากและความเดือดร้อนอย่างต่อเนื่องสามเดือนแล้ว ถนนสาย สามร้อยสี่สิบเจ็ด ที่เป็นทางเดินสำคัญถูกน้ำท่วมสูงทำให้ร้านอาหารริมแม่น้ำจมบาดาลต้องปิดบริการชั่วคราวการที่น้ำไม่ยอมลงไปอย่างง่ายดายเป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านในพื้นที่นี้ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำท่วมที่ยังคงต้องเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดการปรับการระบายน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาได้ทำให้ปริมาณน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเพิ่มสูงขึ้น ทำให้แม่น้ำน้อยและคลองสาขาต่างๆที่รับมวลน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาเกิดปัญหาท่วมน้ำ ถนนสาย สามร้อยสี่สิบเจ็ด ที่เป็นทางเดินสำคัญระหว่างอยุธยาและปทุมธานีถูกน้ำท่วมสูงถึง สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร ทำให้รถยนต์ขนาดเล็กไม่สามารถผ่านได้ที่นี่เป็นจุดกลับรถสำคัญสำหรับชาวบ้านที่เดินทางมาจากอำเภอบางบาลซึ่งทำให้การเดินทางของชาวบ้านเกิดความลำบากมากขึ้น ร้านอาหารแอบแซบที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นตัวอย่างของความเดือดร้อนนี้ถูกน้ำท่วมสูงหลายเมตรจนต้องปิดบริการชั่วคราวจากนั้นเจ้าของร้านได้นำโต๊ะและเก้าอี้มาตั้งริมถนนในการพยายามหวังว่าจะพ้นน้ำแต่ก็ไม่พ้นการที่น้ำท่วมสูงจนไม่รู้จะขนย้ายอะไรไว้ที่ไหนเป็นความเดือดร้อนของเจ้าของร้าน นางสุรัตน์อายุ หกสิบสอง ปีเป็นแม่ของเจ้าของร้านที่เปิดเผยว่าน้ำท่วมมานานสามเดือนแล้วร้านล้างแล้ว เตรียมเปิดแต่น้ำก็กลับมาท่วมสูงขึ้นอีกครั้งการจราจรบนถนนน้ำก็ล้นท่วมสูงชาวบ้านแถวนี้ต้องเผชิญกับความลำบากในการเดินทางและการดำเนินชีวิตอย่างต่อเนื่อง อยากให้น้ำลงเร็วๆเบื่อจังของใต้ถุนขนออกมาหมดไม่สามารถเอาอะไรไว้ได้เลย อธิบายถึงความเดือดร้อนของชาวบ้านในพื้นที่นี้การที่ต้องหยุดร้านมาสามเดือนแล้ว ทำให้มีขาดรายได้และความทุกข์ใจ แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่เฉพาะอยุธยาเท่านั้นการที่น้ำท่วมต่อเนื่อง และไม่ยอมลงไปอย่างง่ายดายเป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ การที่เราไม่สามารถควบคุมได้อย่างง่ายดายทำให้เราเผชิญกับความเดือดร้อนและความลำบากในการดำเนินชีวิตอย่างต่อเนื่อง และนี่เป็นความเดือดร้อนที่เราไม่ควรลืมหรือเย็นๆกับความเดือดร้อนของชาวบ้านในพื้นที่นี้ที่ต้องเผชิญกับน้ำท่วมต่อเนื่องและความทุกข์ใจในการดำเนินชีวิตความเดือดร้อนนี้เป็นความเดือดร้อนของเราเหมือนกันที่เราเคยเผชิญกับน้ำท่วมหรือเห็นกับผู้อื่นในพื้นที่ต่างๆคำถามที่อยู่ในใจของเราเป็นว่า เราจะทำอย่างไรในการช่วยเหลือและป้องกันการท่วมน้ำในพื้นที่ต่างๆการที่เราไม่สามารถควบคุมได้อย่างง่ายดายทำให้เราเผชิญกับความเดือดร้อนและความทุกข์ใจของชาวบ้านในพื้นที่นี้การเข้าใจและช่วยเหลือกันเป็นเรื่องสำคัญในการเพิ่มความเข้าใจและความรักษาตนในสังคมของเรา เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ความเดือดร้อนและความทุกข์ใจของชาวบ้านในพื้นที่นี้ทำให้เราเห็นว่าความรักษาตนและการช่วยเหลือกันเป็นสิ่งสำคัญในการเป็นสังคมที่ดีกว่ามีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้มาพูดคุยกันในกลางความคิดเห็นต่างๆของเราเพื่อเป็นการเรียนรู้และเข้าใจกันเพิ่มขึ้น